อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสค่ะ หมู่บ้านฝรั่งเศส La Provence พูดผิดพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านฝรั่งเศสค่ะ La Provence ดูป้ายน่ารักมากเลย ป้ายอันนี้ภาษาเกาหลีด้วย ก็ตอนนี้เช้ามาก ร้านและช็อปต่างๆ อะไรพวกนี้จะยังไม่เปิดนะ ถ้าเปิดก็คือแบบ เย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู สวยๆ สวยมากทุกอย่างแบบเป็นสีสัน เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยมันเป็นสีหมดเลย นี่เสาอันนี้ก็น่ารัก เห็นไหมคะ ปิ๊บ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  นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะรอบๆ ส่วนใหญ่ก็ จะนิยมมาถ่ายรูปเล่น มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหน้าหนาวก็จะสวยไปอีกแบบนะ นี่มีร้านไอศครีมน่ารักมากเลย